ครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้คุยให้เคลียร์ครับเราจะมาพูดถึงของขวัญรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สปก. KICK OFF มอบโฉนดที่ดินการเกษตร มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเกษตรกรในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะครับเราจะไปร่วมพูดคุยกับทางด้านของคุณจารุณีวรรณจำรัสนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และการปฏิรูปที่ดินนะครับรวมถึงคุณวิมลตันทรครับผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เลยนะฮะกับเรื่องราวที่น่ายินดีต้องบอกอย่างนี้เกษตรกรก็ถือว่ายิ้มได้แล้วนะฮะเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยดีกว่าสปก.พิษณุโลกเราทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างครับ
อ่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็จะขอเล่าถึงที่มาของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่เรารู้จักกันดีก็คือสปก.นะคะ
ครับ
ก็ก่อตั้งมาเป็นหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ
ครับ
โดยที่มีเจตนารมณ์ที่สำคัญก็คือการกระจายสิทธิการถือครองในที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ยากไร้ผู้ไร้ที่ดินทำกิน
อืม
หรือผู้ที่มีที่ดินเล็กน้อยไม่เพียงพอแก่การครองชีพ
ครับอืม
ทั้งนี้นะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ เก้า
อืม
ท่านได้มอบที่ดินที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จำนวน
ครับ
ห้าหมื่น ไร่นะคะ เพื่อให้สำนักงานได้นำมาใช้ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ
อืม อืม
ในส่วนของสปก.พิษณุโลกเนี่ยก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ โดยมีครอบคลุมในจำนวน แปด อำเภอนะคะ ยกเว้นอำเภอบางกระทุ่ม
ครับ
แล้วก็มีเขตดำเนินการเนี่ยประมาณ หกแสน กว่าไร่เศษ
อืม
ปัจจุบันก็ดำเนินการไปแล้วให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ในพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ย สองหมื่นสามพัน ราย
อืม
แล้วก็มีการจัดสรรที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องเกษตรกรนี้ไปแล้ว เก้าพัน กว่าครัวเรือนนะคะ
อืม
ภารกิจที่สำคัญของเราหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สาม ด้านนะคะ ในเรื่องที่หนึ่งก็คืองานจัดที่ดินอย่างที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้น
ครับ
อย่างที่สองหลังจากจัดที่ดินให้แล้ว เราก็ยังมีงานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ
ครับ
อย่างเช่นแหล่งน้ำ
อืม
ที่ถนน
ครับ
เพื่อใช้สำหรับการประกอบอาชีพเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเราก็ต้องให้พี่น้องเกษตรกรนี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะโดยการเพิ่มรายได้ให้เพียงพอแก่การครองชีพ
ครับ ครับ
ก็จะมีโครงการต่างๆ
อืม
อาทิเช่น โครงการส่งเสริม การ ส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ การส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน
ครับ
รวมถึงการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพในด้านต่างๆค่ะ
อืม ครับผม
อืมครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญนะให้
อืม
ใช่ค่ะ
กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะว่าหลายคนยังบอกว่าเกษตรกรไทยเป็นสันหลังของชาติแต่ก็ ยังอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้มีรายได้ที่มากขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยการทำการเกษตรเขาไปเช่าที่เขาต้องหยิบยืมที่คนอื่นเนาะมาทำ
อืม
ใช่
ครับ
การเกษตรกันครั้งนี้เนี่ยหน่วยงานของเราเนี่ยก็ไปดูเรื่องของการจัดสรรที่ดินใน
ค่ะ
อืม
การทำเกษตร
ค่ะ
ให้เขาเรียกว่าเหมือนลดต้นทุน มีที่ดินทำกินที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมมาถึงโครงการในครั้งนี้ครับกับการที่สปก. Kick Off มอบโฉนดที่ดินการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
เนี่ยที่ไปที่มาของโครงการนี้เป็นอย่างไรกันบ้างฮะ
ในส่วนของที่ไปที่มาของโครงการนี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้แถลงการต่อรัฐสภาในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่พิจารณาให้เอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นโฉนด เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะนำให้เกษตรกรนี่นำมาพัฒนาอาชีพให้เพิ่มขึ้นในระยะยาว
อืมอืม ครับ อืม
สปก.เองนะคะ นำโดยท่านวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขนะคะ ท่านก็ได้นำนโยบายดังกล่าวมาขับเคลื่อน
อืม
เพื่อปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เนี่ย
ครับ
เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะ โดยใช้ครุฑสีเขียว
อืม
อืม
ขึ้นขึ้นมานะคะ โดยมีคุณสมบัติหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะให้ทางผอ.กลุ่มกฎหมายได้พูดถึงให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบค่ะ
อ่า ยังไงครับครุฑสีเขียวมีความแตกต่างจากครุฑสีอื่นๆเป็นโฉนดที่ดินของสปก.อย่างไรบ้าง
อาครับผม อืม
ค่ะก็ <clears throat> อย่างแรกเลยนะคะ เกษตรกรที่ได้รับสปกสี่ขีดหนึ่งเดิมนะคะ เป็นผู้ถือหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยนะคะ
อืมอืม
ก็ต้องมีคุณสมบัติที่ถือครองที่ดินมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะคะ
ครับ
คือจะต้องมีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรนะคะ แล้วก็ถือครองที่ดินมาแล้วไม่น้อยกว่า
ครับ
ห้า ปีถึงจะมีสิทธิ์ยื่นในการเปลี่ยนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยคำว่าเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความหมายเฉพาะนะคะตามระเบียบของสปกนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ ก็คือจะต้องทำประโยชน์ด้วยตนเอง เต็มศักยภาพ
อืม
ครับ
เต็มความสามารถของตัวเองเลยนะคะ ไม่นำที่ดินไปให้บุคคลอื่นนะคะโดยการเช่าโดยการขายนะคะหรือให้เขาเข้ามาทำนะคะ
อืมอืมอืม ครับครับ
หรือไปปรับปรุงที่ดินให้มันเสื่อมโทรม ไปทำที่ดินให้มันเสื่อมสภาพไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกตรงนี้นะคะ
อืม ครับ
รวมถึงเกษตรกรที่ได้รับมอบเอกสารไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต้องดูแลหลักหมุดนะคะ สปก.มอบฝังหลักหมุดก็ต้องดูแลหลักหมุดนะคะ
อืม
ไม่ให้หาย ไม่ให้สูญหาย ไม่ให้ถูกทำลาย
อืมอืม
นะคะไม่ก่อสร้างสิ่งก่อสร้างนะคะ ยกเว้นบ้านหรือยุ้งฉางหรือสิ่งก่อสร้างที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ
ครับ อา
จำเป็นต่อการเกษตรเท่านั้นที่เราจะอนุญาตให้สร้างได้นะคะ
ครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นคุณสมบัติหลักๆนะคะของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน
อา ครับผม
นะคะที่เราก็ตามปฏิบัติตามระเบียบนะคะ ถือครองที่ดิน
อืม
อย่างน้อยห้าปีก็จะมีสิทธิ์ยื่นนะคะ
ครับ
อืม ๆ ๆ
ครับ วัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายในการทำ Kick Off ตรงนี้เนี่ย ใครได้ประโยชน์บ้างครับ
ค่ะ หลักๆก็ต้องเป็นเกษตรกรนะคะ
อา
ครับ
เกษตรกรในเขตแปรรูปที่ดินนะคะเดิมเนี่ยนะคะ
ครับผม
ถือหนังสืออนุญาตในรูปแบบของสปก
ครับ
สี่ขีดศูนย์หนึ่งนะคะ
ครับ
พอเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นครุฑเขียวครุฑเขียวนะคะคือโฉนดเพื่อการเกษตรปุ๊บเนี่ยนะคะก็
อืม ครับ
จะทำให้เอกสารเนี่ยมันมีมูลค่ามากขึ้นในตัวที่ดินมีมูลค่ามากขึ้นนะคะ
ครับ อืม
อือ ๆ
มูลค่าที่นี้ในที่นี้นะคะก็จะหมายถึงในส่วนของ การให้สินเชื่อการปล่อยเงินกู้จาก
อา
ครับ
เดิมสถาบันการเงินที่ให้ความร่วมมือทำข้อตกลงของเราไว้ก็จะมีเพียงธกสนะคะแล้วก็สปก.เองก็มีกองทุนในการปล่อยเงินกู้
อา ครับ
อือๆ
สินเชื่อนะคะแต่เมื่อเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีการ
อืม ครับ
ทำการเจรจาทำข้อตกลงกับสถาบันการเงินอื่นๆ
เออ
อือๆ
นะคะเพื่อให้เข้ามาร่วมตรงนี้ให้สามารถที่จะมาปล่อยเงินกู้สินเชื่อ
ครับ
อืม
ให้กับเกษตรกร
ครับ
อืม
ได้นะคะ
ก็คืออย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกของรายการนะครับว่าโครงการนี้ก็คือเชื่อมโยงกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วย
ครับ อา
เมื่อก่อนนี้เขาไม่มีโฉนดที่ดินจะไปกู้คือต้องกู้หนี้นอกระบบ
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
เท่านั้น เพราะไม่มีหลักฐานอะไรต่างๆไปค้ำประกันนะครับ
อืม
แต่คราวนี้เองเนี่ยจากนโยบายอันนี้และเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเขาก็สามารถจะเอาตรงนี้ไปกู้หนี้คือในธนาคารในระบบแบบถูกต้องตามกฎหมายได้
ใช่ค่ะ
อ่า นะครับ อ่ะทิ้งท้ายครับว่าเกษตรกรที่สนใจครับเขาอยากจะไปตรวจสอบคุณสมบัติหรือไปปรึกษา
อา อืม
ช่องทางไหนอย่างไรบ้าง
ขณะนี้นะคะเรามีช่องทางในการยื่นคำขอเปลี่ยนเอกสารให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยนะคะสามช่องทางด้วยกันนะคะช่อง
อืม
ครับ
ทางแรกนะคะก็คือยื่นผ่านออนไลน์นะคะอยู่ที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์นะคะสามารถยื่นผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ
อืม
ช่องทางที่สองก็คือที่สำนักงานสปก.พิษณุโลกนะคะอยู่ที่ถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็เข้าไปสามารถที่จะไปยื่นได้ที่สปก.นะคะแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะก็คือสปก.พิษณุโลกเองเนี่ยมีการออก
ครับ ครับ
เคลื่อนที่หน่วยเคลื่อนที่ Mobile Unit เข้าไปรับคำขอที่พื้นที่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย
ครับ อืม
เราเน้นเน้นนะคะแล้วก็ ขอความร่วมมือให้ เกษตรกรเนี่ยยื่นผ่านออนไลน์จะดีกว่านะคะเพราะว่าเราได้รับรายชื่อมาเนี่ยเราก็จะทำการตรวจสอบว่าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายคุณสมบัติครบถ้วนไหมแล้วก็จะทำการติดต่อ
ครับ ครับ
อืม
กลับไปค่ะ
ครับผมถ้าอยู่ในจังหวัดอื่น
อาครับ
ๆ สปก. พื้นที่ทุกจังหวัดใช่ไหมครับ
ค่ะก็
สามารถเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
อา สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชน มีโครงการอะไรเชิญได้เลยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องวาระสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกในเรื่องไฟป่าหมอกควันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านภูสิทธิ์สมจิตท่านก็ให้ความสำคัญนะคะก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะขอความร่วมมืองดการเผาในพื้นที่การเกษตรนะคะและแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างยั่งยืนนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะสืบสานปณิธานนะคะกับเจตนารมณ์ที่จะคงไว้ในพื้นที่เกษตรกรรมให้ลูกหลานนะคะให้
ครับ
มีความอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในเขตปฏิรูปที่ดินของเราค่ะ
อาครับผมวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณ
ครับผม อืม ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
มากเลยครับ
ครับนำโครงการดีๆนะครับ
ค่ะ
สิบห้า นี้ kick off แล้วนะฮะ
อา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ยิ้มได้กันแล้วนะฮะกับเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากสปกนะครับอ่ะ
ครับ อืม ครับเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปเที่ยวกันบ้าง
ครับผมที่เนินมะปรางนะครับคุณผู้ชมเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในช่วงนี้ แล้วก็ตามรอยด้วยกับการนำ location ตรงนั้นเนี่ยไปถ่ายภาพยนตร์กันจะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็เหมาะกับการท่องเที่ยวขนาดไหนพบกันช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่